探しに行くんだそこへ。
วันที่ 8 เมษายน 2020 นะมีด้วยกันอยู่ 1 เรื่องนั่นเองคือ BNA Brand New Animal นะครับ มิชิรุสาวที่กลายเป็นพวกครึ่งสัตว์โดยไม่ทราบสาเหตุหนีมาที่เมือง Anima City นะฮะที่อยู่ของพวกครึ่งสัตว์และหาเหตุผลที่ทำให้เธอถูกเปลี่ยนร่างนะฮะยังไงก็ติดตามกันได้นะในซีรีส์นี้ครับ
วันที่ 9 เมษายน 2020 นะครับ มีอนิเมะด้วยกันอยู่ 4 เรื่องด้วยกันเลย 1 คือ Gundam Build Dive Rewrite Season 2 นะครับ ประมาณว่า 2 ปีหลังจากไดฮิโรโตะนะครับ หนุ่มที่ผจญภัยในโลกของ GBN นะฮะ เพื่อตามหาใครสักคนได้มาร่วมกลุ่มกับไดเวอร์อีก 3 คนที่เล่นตามลำพังนะครับ ส่วนตัวไม่ได้ติดตามเกี่ยวกับกันดั้มเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นจะไม่พูดอะไรมากนะครับ 2. ฟูโกเคนจิบาลานซ์อันลิมิเต็ดนะครับ ทายาทมหาเศรษฐีไดซุเกะที่ได้มาทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นคู่หูกับฮารุที่ไม่ถูกกันนักนะครับ เหมือนจะเป็นอนิเมะที่แบบมันก็เพลินๆหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน ก็คอยไปดูกันก็แล้วกัน 3 โนกันไลท์ภาค 2 นะครับ โอ้โห ก็เป็นซีรีส์ของโนกันไลท์ซีซั่น2นะครับ สำหรับใครที่ติดตามก็ดูกันได้เลยนะครับ คงรู้เรื่องย่อกันอยู่แล้วล่ะ 4 ยาฮาริโอเรโนเซชุนเลิฟคอมเมดี้วะมาจิกัตเตรุคันนะครับ ภาคจบของซีรีส์โอเรไกรุหรือที่คนไทยรู้จักกันว่ายาฮารินั่นเอง ส่วนตัวเป็นคนที่ติดเรื่องนี้มากเลย แล้วก็ซื้อ light novel มันทุกเล่มเลยฮะ <laughs> วันที่ 10 เมษายนมีด้วยกันอยู่ 3 เรื่องนั่นเอง เรื่องแรกก็คือ อากอนนาวิสฟอร์มแบงดีมนะครับ หรือว่าแบงดีมฉบับผู้ชายนั่นเอง <laughs> คือแบงดีมคือส่วนตัวแบงดีมผู้หญิงก็ไม่ได้ติดตามเท่าไหร่เลยนะ แต่แค่เล่นเกมอย่างเดียว ยิ่งแบงดีมผู้ชายนี่ไม่มีวันติดตามด้วยซ้ำฮะ แต่ก็สำหรับใครที่ติดตามก็ติดตามไปนะ ไม่มีอะไรหรอก 2 Appellate Run Man นะครับ ไปศตวรรษที่ 19 2 ชาวญี่ปุ่นที่ได้ไปอเมริกาต้องการเงินจากการแข่งรถซิ่งเพื่อเงินรางวัลสำหรับเดินทางกลับญี่ปุ่นนะครับ สรุปนี่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาจะหมายถึงว่าอะไร แต่ยังไงก็ไปติดตามกันเอาก็แล้วกัน 3 โชคุเกคิโนโซมะโกโนซาระนะครับ เป็นภาคต่อของยอดนักปรุงโซมะที่หลายๆคนก็รู้จักกันดีอยู่แล้วล่ะ คงไม่ต้องพูดอะไรมากหรอก วันที่ 11 เมษายนนะครับ มีด้วยกันอยู่ 1 เรื่องนะครับ ก็คือคางิยะซามะวะโคคุราเซไตนะครับ ซีซั่น2 เป็นภาคต่อของภาค 1 นั่นเอง สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูก็ลองไปดูภาค 1 ก่อนนะครับ แนะนำเลยว่ามันสนุกมาก เป็น love comedy ที่แบบ ชอบอะ อะไรอย่างนั้นเลย วันที่ 13 เมษายนนะครับ มีด้วยกันอยู่ 1 เรื่องเหมือนเดิมเลย คือเรื่องคิซุซึกิทันเทโดโคโระนะครับ ในช่วงสิ้นยุคเมจิ เรื่องราวของนักแต่งกลอนอัจฉริยะที่ชื่อว่าอิชิคาวะนะครับ ที่หันมาทำงานด้านนักสืบคดีอาชญากรรมนะฮะ แล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเรื่องนี้มันจะดำเนินการไปทางไหน เพราะไม่ได้ติดตาม แล้วก็มันเป็นอนิเมะใหม่ด้วยนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ถ้าอยากรู้ก็ต้องไปดูอย่างเดียวเลยเนอะ และวันสุดท้ายนะครับ วันที่ 25 เมษายนนะครับ เป็นอนิเมะที่มาอย่างเด็ดเดี่ยวอย่างแท้จริงนะครับ ไม่เข้าพวกเลย คนอื่นเข้ามาติดๆกัน นี่กระโดดมา 25 เลยนะครับ ก็คือ Sword Art Online Alicization War of Underworld Part 2 นะครับ เรื่องย่อก็ไม่ต้องพูดมากก็รู้ๆดีกันอยู่แล้วนะครับ ก็เทพโตะเขากลับมาพร้อมกับโหมดเทพทูด้วย แค่นั้นแหละ ก็สำหรับวันนี้นะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ แค่นั้นแหละ
Breathe, but that's alright. Hush.